โลกใบนี้ฉันจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อฉันเหลือเงินเดือนอยู่แค่เนี้ยทั้งเดือนลูกฉันจะกินอะไรเมียฉันจะกินอะไรครอบครัวจะอยู่ยังไง ฉันต้องหาทางรอดผมก็ทำทุกวิธีทางงานก่อสร้างหมดรถเป็นล้านโดนโกงสารพัด เปิดใจยอมรับความปรับเปลี่ยนค้นหาคุณค่าในตัวเองค้นหาคุณค่าสิ่งที่เรามีมาสร้างมูลค่าอย่างสร้างสรรค์จนมาทำปลาส้มครับ ทำน้อยแล้วได้มากนะครับทอทอทอทำทันที ข่อยเก่งเฮ็ดอาหารเอ๊ะเฮ็ดอีหยังนอเลี้ยงปลาตะเพียนแล้วมาแปรรูปเฮ็ดเป็นปลาสบขายตลาด พอเขามีความรู้อย่างปั๊บเฮ็ดให้มันเต็มที่ เฮ็ดให้มันอีหลีง่ายขายของไวไวล่ะง่ายไวใหม่ใหญ่คิดไอ้ก็ได้ใหญ่เฮ็ดไอ้ก็ได้เอิ้นเกษตรกรมาเฮ็ดเลี้ยงปลาทรงแหน่พอใหญ่ยั่งยืนที่นี่เอาลูกเอาหลานสอนลูกสอนหลานเนาะขยายออกไปให้มันยั่งยืน และสุดท้ายเฮ็ดให้เขามีความสุขให้เขามีข้าวกินมีบ้านอยู่มีรถขี่มีเงินใช้ ตัวยังบ่เฮ็ดเลยตัวจะได้เงินสบ่กลับมาเฮ็ด ลงมือก่อน อยาก แต่บ่เฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียงจนอยู่สบ่จนนี้เฮาสิมีบ้านอยู่สบ่ส่วนนี้นะเฮาค่อยๆใส่ไปบริหารไป จนพอบ่เฮ็ดก็ติจนใจติ เศรษฐกิจพอเพียงทำได้จริงครับให้รู้ก็ถึงแก่นของเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตัวเองได้มีข้าวกินมีบ้านอยู่มีรถขี่พอพึ่งตัวเองได้แล้วรู้จักการรวมกลุ่ม เพื่อให้เศรษฐกิจฐานราก เขาได้อยู่ร่วมกันนี่คือความสุขของเศรษฐกิจพอเพียง ที่หลังเขาแพงกลับมาอยู่บ้านเด้อ มาอยู่กับพ่อกับแม่เฮาขนบธรรมเนียมประเพณี มาสร้างบ้านแปลงเมือง มาเฮ็ดความมั่นคง นะครับ